สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกก็ลงมาดูสวน คุณลุงไม่อยู่ป้าก็พาหลานลงมาดูสวนมาเก็บขยะ เก็บหญ้านะคะ ที่คุณลุง ถอนเอาไว้กวาดเอาไว้ แต่ว่ายังไม่มีเวลาเก็บนะคะ คุณลุงก็ต้องไปทำงาน ที่ต่างจังหวัดนะคะ ป้าก็เลยต้องมาดูแลการเก็บกวาด กับหลานนะคะ ตอนนี้ เจอไหมน้องปอม เมื่อคืนนี้ฝนตกมาบ้างนะคะ แต่ก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ตกไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้ป้านี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ไปได้วันสองวันนะคะ โอ้ นี่นะคะ ป้าพามาเลาะดูความ จะว่ารกก็รกนะคะจะว่าสวยก็สวยเนาะ นี่แหละ ป้าพามาดู ความชุ่มฉ่ำของน้ำฝนที่ตกลงมานี่เอากองนี้ก่อน นี่นะคะ ก็คุณลุง กวาดเอาไว้ แต่ยังไม่ได้เก็บเนาะ ป้าก็จะพาหลานเก็บนะคะ ตอนนี้ แต่รอคุณลุงกลับมาก็คง ไม่ไหวนะคะป้าก็ ทำงาน อะไรลูก งูบอก งูบอก ระวังเด้อเวลาส่วนเวลา ช้อนเอาอะไรช้อนก่อน เอาพวกออกไปก่อนไป เอาพวกที่หามาตกลงไปข้าง ตกลงไปข้างเออเอาพวกออกไปก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยว ไปข้าง ไม่ต้องข้างเลย แล้วก็ก่อนที่จะเก็บไม่ต้องเอา มันน่าจะมีเสียง เอาอุปกรณ์มาด้วย อันนี้ เดี๋ยวยายจะเอาบุ้งเต้ามาตัก หาเออนั่นแหละฉันต้องกินตัวกลางอยู่นี่ใช้ ไม้แทน ก็ เก็บ กวาดกองเอาไว้แล้วมันก็ยังไม่ได้เก็บออกไปเนาะ ลุงก็เลย มีงานก็ยังเก็บไม่ทันเนาะ ไม่ถนัด วางย่ามก่อนเนอะ ย่ามของป้านี้คือย่ามใส่อุปกรณ์ ไม่ได้ย่ามใส่เงินนะคะ ไม่มีเงินใส่นะคะไม่มีเงินใส่มีแต่ย่ามใส่อุปกรณ์ เอ้า มันยากเหมือนกันนี่หว่ามันเปียก มันโดนน้ำฝนเปียกมันไม่ได้ง่ายแล้ว หาตัวช่วยนะคะ มันแย่นะคะ ถ้า มันเปียกมันก็จะเก็บยากนะคะ ถ้ามันแห้งๆมันก็จะ เก็บง่ายอยู่ อันนี้ก็คือเปียกแล้ว หนักด้วยมีบางอย่างเศษวัสดุที่หนัก บางอย่างป้าก็ช่วยทำได้นะคะแต่บางอย่าง ต้องคนที่มีกำลังเยอะกว่าทำ เหมือนอันนี้ ป้าก็จะเก็บใส่ตะกร้าแล้วก็ให้หลานยกออกไปทิ้งนะคะ มันกีดขวางทางอยู่ตรงนี้ นะก็ต้องอยากเอาออกนะคะ เอาออกเลย โกย โกยเศษใบไม้ แล้วก็มีเศษวัสดุด้วยนะคะ เราจะใช้มือไม่ได้ นะป้อมต้องใช้ตัวช่วยเผื่อมันมีแมลงอะไรซ่อนอยู่แล้วมันสกปรกด้วย อันนี้ทิ้งไม่ได้เดี๋ยวต้องเอาไปใช้กับกองอีกก่อน อุปกรณ์ นี่เห็นไหม พอเอากองขยะออกได้นะคะ มันก็น่าดูน่าเดินลงมาใช่ไหม อันนี้ก็คือทางเดินที่จะมารดน้ำนะคะ ทางเดินที่จะเดินเข้าไปดูแลสวน แล้วก็ไปรดน้ำถ้าหากฝนไม่ตกนะคะ น้องปอม นี่เราพิชิตได้กองหนึ่งแล้ว และแล้วเราก็พิชิตได้หนึ่งกอง เดี๋ยวมากองแถวๆนี้ยายกวาดรอ เดี๋ยวตอนนี้น้องปอมเอาไปทิ้ง เดี๋ยวยายกวาดรอนะคะ เสร็จแล้วกองหนึ่งนะคะทุกท่าน นี่แล้วป้าก็จะมากองนี้ นี่ มาเก็บกองแถวๆนี้นะคะ เก็บกวาดกองนี้แถวนี้รอน้องปอม โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย คนไม่สบายเนาะป้าก็ไม่สบายอยู่กินยาอยู่นะยังต้องกินยา แต่ว่ามันไม่มีใครทำให้เนาะป้าก็ต้องทำ ไม่มีใครทำให้ก็ต้องทำเอง ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ลูกแข็งแรง เคยรู้สึกว่าทำงานแล้วต้องเหนื่อยเลยนะเนี่ย อันนี้ทำงานแล้วรู้สึกเหนื่อยนี่แสดงว่าก็ไม่ปกติเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่ได้เป็นโรคโควิด แต่ว่ามันก็เหนื่อยเพราะว่ามันไม่สบายเนาะ ถ้าไม่สบาย ไปหาหมอมายังต้องกินยาอยู่นะ กินยาแล้วมันต้องได้นอนพักผ่อนนะ แต่มันนอนไม่ได้ มันจะต้องลุกมาดูแลนะคะ จะต้องลุกมาดูแลสวน เวลาที่ตาไปทำงานก็อยู่กับยาย อยู่กับยายมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเล็กๆ นะคะ ตอนนี้โตเป็นหนุ่มสูงกว่ายายแล้ว แล้วยายก็เริ่มจะหมดแรง หลานโตขึ้นยายก็เริ่มจะหมดแรง อันนี้มันรั่วไหมมันดูไม่อยู่น้ำ โอเคไม่รั่วแล้ว เหมือนเดิมนะคะ